สวัสดีครับ ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับงานอัปเกรดโคมไฟหน้าของ Nissan NP300 ครับ เป็นตัวจานฉายนะครับผม เอ็น พี สามร้อย คันนี้มีปัญหาเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างนะครับ เ เคยเปลี่ยนหลอดมาแล้วนะครับผมแต่ก็ ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ก็มาอัปเกรดเป็นระบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ พร้อม Daylight Bar นะครับผม Daylight Bar ตัวนี้ เป็น Daylight ที่ใช้เป็นโหมดของกลางวันนะครับผมคือใช้งานกลางวัน ตอนนี้แสงจะจ้ามากๆเห็นไหมฮะ แสงจะจ้ามากๆเลยดูครับ ผมเอามือบังอย่างนี้ดูแสงนะ เนี่ยแสงจ้ามากๆเลยนะครับผม ก็คือเอาไปใช้สู้แสงกลางวันนั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหลอด LED ครับ อ่าเรียงรายสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับก็คือ เป็นแบบ blue start เป็น daylight ได้ ไฟหรี่ได้ และไฟเลี้ยวได้ในตัวนะครับผม ก็จะเห็นว่าติดตั้งได้อย่างสวยงามนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ มาดูอีกข้างครับ อีกข้างก็ติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวเช่นกัน พี่เปิดไฟหรี่นะครับ อพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ daylight ตัวนี้จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นไฟวงแหวนตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับผมเห็นไหม อ่าก็จะสวยงามนะครับผม daylight drop ลงเพื่อ ไม่ให้แสงที่สู้กลางวันเนี่ย ไปแยงตานะครับผมก็หมดปัญหาเรื่องแยงตาอยู่แล้วนะครับ ก็มีโหมด drop ด้วยตอนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับผม โอเคพี่ผมขอไฟฉุกเฉินนะฮะ ถือโอกาสใช้งานเจ้าของรถนะครับโอเค โอเคอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับ อ่าก็คือเป็น daylight ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวได้นะครับผมเห็นไหม โอเคเดี๋ยวดูด้านหน้ากันบ้าง โอเคเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวผมลดแสงให้ดูครับ อาจจะสังเกตว่าพอเป็นไฟผมเปิดเป็นไฟผ่าหมากเนี่ยหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยจะเห็นว่าไฟทั้งสองข้างเป็นไฟเลี้ยววิ่งวิ่งพร้อมกันไม่มีอะไรแซงกันไหนนะครับผมท่านหมายความว่าเป็นวงจรที่ทำมาได้มาตรฐานมากๆนะครับโอเคปิดไฟฉุกเฉินเลยครับ โอเคพอปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บก็กลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูแสงไฟหน้ากันเดี๋ยว โปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ขนาดสามนิ้วนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์ของแบรนด์ Hilowwin นะครับผมโอเคพี่เปิดไฟเลยครับ ไฟต่ำ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟเอ่อโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ อ่าฮะ โปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนี้เป็น Hilowwin ครับ เป็นเลนส์ ขนาด สาม นิ้วนะครับผม หลอดที่ใช้เป็น Hexar หกพัน เค บัลลาสต์เป็น เอ็น ห้า ห้าสิบห้า วัตต์แบบ fast bright นะครับผมก็จะให้แสงที่สว่างมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างแล้วนะครับผมก็สว่างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแสงกันบ้าง โอเค ก็จะเห็น cut off ครับ เห็นไหมนี่คือแสง หกพัน เค ไม่ได้ขาวจ้าอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับผม จะเห็นว่าเส้นตัดชัดเจนนะฮะ สว่างตามากๆเลยนะครับผม อันนี้เป็น ไฟต่ำนะ ไฟต่ำก็คมชัดสว่างนะครับ เห็น blue cut off แต่ไกลเลยจากโปรเจคเตอร์ Hilowwin นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งดูในรถบ้าง เดี๋ยวขอนั่งในรถนะครับ คันนี้ฟิล์มเท่าไหร่ครับพี่ ฟิล์มบานหน้า โอเค อ่า คันนี้มานั่งในรถครับ อันนี้ฟิล์มบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แสงก็จะเห็นว่าสว่างคมชัด เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะ ปิดไฟก็จะมืดตื้อๆเลยนะครับ เปิดไฟปึ๊บ โอเค ก็สว่างคมชัดนะฮะ สว่างติดเร็วด้วย ไฟสูงก็ไฟต่ำดี ไฟสูงก็ยอดเยี่ยมครับกับโปรเจคเตอร์เลนส์ Hilowwin นะครับผม Hella Hilowwin ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูแฟลชไฟหน่อยเนาะ บางคนแบบโอ๊ยกลัวแฟลชไม่ทันนี่โหมดแฟลชไฟครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไฟต่ำนะ ก็คือแฟลชไฟเอาไว้ใช้โหมดกลางวัน ก็ทันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ โอเค ทำไมเป็นเงียบๆจัง เหมือนผมอยู่คนเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู blue cut off บ้างนะครับ เดี๋ยววิ่งหน่อย ลูกค้ารอ ลูกค้าจะรีบกลับ ลูกค้ามาไกลครับ มาจากอำเภอบ้านม่วงนะครับผม จังหวัดสกลนะฮะ อ่า ดู blue cut off เดี๋ยวขอยืนตรงนี้นะ เพราะ Hilowwin ก็มีรีวิวเยอะแยะเลย จะเห็นว่า blue cut off สวยงามมากนะครับ โอเค อีกมุมหนึ่งก็กัน โอเค blue cut off คมชัดสว่าง สวย blue ออกเยอะมากนะครับผม แสงกว้างนะครับ แสงกว้างมากๆ เห็นว่าสว่างนะครับ เดี๋ยวเราหันกลับไปดูที่รถบ้าง ที่รถเราก็จะเห็นรถคันนึงจอดเปิดไฟส่องทางมาที่เรานะครับ ผมถือกล้องอยู่ที่ประมาณ คางของผม ไฟก็ไม่เข้าตา ไม่เข้ากล้อง เดี๋ยวผมจะลองเอามือถือต่ำลง อันนี้อยู่ที่ อยู่ที่เอวครับ ประมาณเหนือหัวเข่า เห็นไหมฮะ ต้องเอากล้องลงต่ำประมาณเหนือหัวเข่านะครับผม ไฟถึงจะเข้ากล้องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ก็ได้ครับ จะเห็นว่า แสงเนี่ย ไม่ได้เชิดขึ้นหรือไม่ได้ฟุ้งเลย จะเห็นทางของแสงครับ เห็นไหมครับ พุ่งออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ เห็นไหม ดูที่กำแพงก็ได้ครับ พุ่งเป็นเส้น แล้วค่อย slope ลง ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องแยงตาแน่นอนนะครับผม โอ้โหวันนี้เหนื่อยมาก ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ตั้งแต่บ่ายหนึ่ง ตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่านะครับผม สามทุ่มกว่า เหนื่อยหน่อยนะครับ โอเค ก็จบไปครับกับงานอัปเกรดโคมไฟหน้าครับ ใน Nissan เอ็น พี อะไรนะ <laughs> Nissan NP สามร้อย โอเค เริ่มเบลอละครับ กับโปรเจคเตอร์เลนส์ไฮ Hella Hilowwin นะครับผม ตัวนี้เป็น blue lens ด้วยนะ เห็นไหมสังเกตเลนส์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม อ่า โปรเจคเตอร์ Hella Hilowwin หลอด Hexar หกพัน เค นะครับผม หลอดตัวนี้คุณภาพดีมาก บัลลาดเอ่อ NHK เอ็น ห้า ห้าสิบห้า วัตต์แบบ fast bright ก็คือเป็นสว่างติดเร็วนะครับ ผมใช้แฟลชไฟดีมากๆนะฮะ แล้วก็ไฟวงแหวน Crystal LED นะครับผม เดย์ไลท์ Daytime นะครับผม ตัวพิเศษก็คือเป็นแบบ blue start นะครับ เป็นไฟ daylight ได้ เป็นไฟหรี่ได้ และเป็นไฟเลี้ยวได้ ครบเครื่องจริงๆนะครับผม โอเค ถ้าสนใจเรื่องของอัปเกรดไฟหน้าครับ ติดต่อมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani นะผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี Line ก็ลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้ไปไหน ที่ท้ายวิดีโอก็จะมีภาพรูปภาพเกี่ยวกับงานปฏิบัติงานติดตั้งโคมไฟชุดนี้นะครับ แล้วก็ test น้ำเข้าด้วยนะครับผมสสบายใจหายห่วงได้ ซีลโคมแน่นหนานะครับผม ก็อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้ไปไหน ชมผลงานของผมก่อน โอเค แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ